ดูสิคะพี่น้องขาธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์มีเรือด้วยนะคะทุกคน มา พี่น้องขาแซ่บข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้เลิศอร่อยแซ่บนัวอีหลี สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะในช่วงกินแซ่บกินนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อยากกินปลาเนาะเพิ่นบอกว่ากินแล้วก็สิสลัดพี่น้องค่ะเพิ่นว่าอยากก็ต้องกินปลานะคะพี่น้องค่ะ ดูสิค่ะพี่น้องค่ะธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์มีเรือด้วยนะคะทุกคน นะคะพี่น้องค่ะข้าวปลาแกะจ้าขอบคุณนะคะ ทีมงานไม่กล้ากินเลยจัดจานได้แบบน่ารักมากอีดอก จานยี่สิบจัดสามร้อยงงมากขอบคุณบายแอมชา พี่น้องค่ะมา อันนี้จะเป็นปลานิ่นนะมือเนี่ยอุ้ยมันช่ำๆพี่น้องค่ะเพราะว่า ชอบกินปลาที่มันไม่ไม่สุกเยอะอะ ต้องวางอย่างนี้ไหมแอม ฮะ
แล้วแต่เจ๊
ยังไง แต่คนไทยเขากินกรอบๆปะ ฮะ
โอ้โห
แต่แต่ว่ามันต้องฉ่ำๆแบบนี้แหละ คือนางก็จะแบบ create เยอะมากตัวเองค่ะอืม หลายคนถามนะ ว่า เมนูอะไรให้พนักงานกินก็พนักงานกินก็กินอันนี้แหละ เนาะ อันนี้จะจะเลี้ยงกล้วยบวชชีเมื่อวานเลี้ยงไปแล้วทุเรียนงงมาก พี่น้องขาหมูว่านี่เลี้ยงทุเรียนเล็กหน่อยอยู่ลานพี่น้องขา จนจะเจ็บท้องหมูว่านี่หัวขวนกันไหล คือก็คือแบบว่าเราก็ให้จับคู่กันเนาะหน่วยละสามคนพี่น้องขาประมาณสามโลนี่แหละ เออ บางคนก็อยากกินไก่ไอ้ไก่นะเนื้อเนื้อเนื้อฉีกอะไรนะไก่ฉีก แต่ว่าก็ได้ลูกที่สุกงอม <laughs> พวกอยากกินลูกสุกงอมก็ได้เนื้อไก่ฉีกแล้วทีนี้นางทำไงรู้ปะนางก็เอาไปอุ่นเอาไปอะไรให้มันแบบรู้สึกว่ามัน ให้มันเป็นแบบเนื้อไก่ฉีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะกูละขำเมื่อวานเนี่ย ในบาตำอยากกินเนื้อเนื้อนิ่ม บาตำอ่ะ แต่พวกอีใหม่ชอบกินแข็ง เออ แต่นางก็แก่แล้วก็ต้องกินไงพี่น้องค่ะ
ก็เจ๊บอกว่าไม่ให้แกะดูหนูก็สุกเลย
แต่เราก็เลยแบบเออนี่นะพี่น้องค่ะอยู่ร้านเราก็อยู่กันแบบพี่น้องนะ เออเจ๊จะดุก็มีบ้างนะคะวีนบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยวีนหรอกเพราะว่าเจ๊มีความรัก โอ้ยพี่น้องมันเลิศที่อีหลีเลิศอีหลีที่พี่น้องค่ะ มา พี่น้องค่ะ รีวิวข้าวปลาแกะบายเจ๊ต๊อกแต๊กพี่น้องค่ะ แซ่บ อืม พอดี
ข้าวอืม
ฮะ ข้าวหอมมะลิ อืมก็อร่อยมาก พี่น้องค่ะเมนูง่ายๆ หมัก รสดี กระเทียม น้ำปลา เกลือนิดหน่อย นี่แซ่บ นะคะ เมนูง่ายๆพี่น้องสามารถให้กินอยู่บ้านได้ด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็แซ่บน้ำปลากินปลามีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า สิหารอซื้อเห็ดละโงกกับเห็ดดำเห็ดขอนเอามาลวกเห็ดแจ่ว กิน ช่วงนี้อะเห็ดอยู่บ้านหลายอนาคอนดาอนาคอนดาอนาคอนดา
นี่ไงหอยที่เจนึกถึงวันนั้นอ่ะ
ลำใหญ่อีบูมมาก
ที่มันเดินอยู่นะ
ลำเนี่ย เขาไม่มองช่างเถอะ ช่างเถอะคนงามขอไปตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา จะไปหาผู้ชายมาอีกแล้วบูม งงมาก ทางผ่าน
ผ่านไปไหน บ้านอยู่นี่ผ่านไปไหน
หมุนรถเป็นเขาผ่านบ้านเขาพอดี
อ๋อ
ขับรถหลงทางแก
อ๋อหลงทาง กินหมูกระทะบ้านใครมา
ฮึ
กินหมูกระทะที่ไหนมา
สุพรรณบุรี
แม่ปิยนันท์
อืมบักกับแม่ปิยนันท์ คนสุพรรณเขารักฉัน
ลงไปถึงสุพรรณเหรอ
จะกลับรถไง
อ๋อ
อืม
กลับรถ
สาลี่กับสามีอันไหนอร่อยกว่ากันมึงว่า
อืม
กระเป๋าน่วหัวมวลพี่น้องขาเนาะ ชีวิตคู่เป็นเรื่องของอนาคต เราก็ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรมากมาย แต่ว่าแซ่บ แต่คนบอกว่า กินเป็นตาแสบมันกับแสบพี่น้องขา ข้าวปลาแกะ ข้าวคลุกแมวก็อร่อยนะปลาทูอ่ะ อืม อันนี้ลืมไปอันนี้แน่นไปหน่อยนึงข้าว แล้วก็บี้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  เคยกินไหมเอาอันนี้ไปกินกับผักใส่กะเพรา เอาปลาทอดอ่ะ
ปลาทอด
แต่ แกะเสร็จแล้วก็ทำแบบกะเพราเครื่องน่ะแล้วก็แกะปลา ดงแล้วก็คลุกเลยอร่อยมาก เดี๋ยวทำให้กิน มันจัง ว่า อะไร
ไม่ ลองดูลายดิ
แต่ว่าเบิงเนาะสู เล็กหน่อย แซ่บพี่น้องขา อีกหน่อยจะมีคนมานั่งกินด้วย จะนั่งยังไงอะแกมันนั่งไม่ได้เนาะต้องแพนใช่ไหม เก้าอี้
ต้องมีเก้าอี้
ต้องเป็นแค่น้อยอ่ะ
เราก็ต้องมีแขกรับเชิญปะ ฮะ
ต้องมีแขกรับเชิญ
อืม มากินอะไรเงี้ย แม่ปิยนันท์อย่างเงี้ย แม่ซาร่า แต่คนก็ถามเนี่ยว่า ส่วนเป็นหมอลำดูบอ พี่น้องขาไปอยู่แต่ว่ามันเมื่อยไหม อีกอย่างนึงมันสิปิดวีคแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า สิไปแน่บ่ไปแน่ แต่ว่า จะให้กำลังใจทุกคณะแหละนะคะ พี่น้องขาแซ่บข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้เลิศอร่อยแซ่บนัวอีหลี เมนูยังไงแต่ก็แซ่บ แต่กล้องอย่าลืมกินด้วยนะพี่น้องขาว บางคนก็ถามว่า ใจตอกแตกแต่คือกินได้กินดีกินแสบกินนัวอืมอีหลี เป็นคนกินเป็นตาแสบไหม ฝากยังได้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ กดติดตามเจ๊ต๊อกแต๊กน้ำทั้งในเพจและก็ใน ยูทูบ เด้อ แซ่บ
สวยจัง
สวยเนาะ เราน่ะเป็นคนสวย ธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์ ชอบพูดประโยคนี้เหนื่อยก็จะพูด อืม ทีมงานจัดเลิศ จัดจานต้องยกให้แอมสั่งงานแบบเลิศสั่งแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ บางครั้งเหมือนแบบว่า มึงไปเรียนมาคือเอ็ดมาหรือว่าบางครั้งอ่ะ เรายังทำไม่ได้เหมือนมันเลย อันนี้คือลูกน้อง มันจัดได้เลิศ แล้วหน้าตามันนะไม่ใช่มันจะจอดได้แบบนี้ <laughs>
ตรงข้าม
มันขัดหน้าตามากกูงงมาก นะคะเราก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ร้านนะครับ ทำนู่นทำนี่ช่วยกันอย่างเงี้ยนะครับเผื่อวันหนึ่งเนาะ สมมุติว่าเราปังขึ้นมาทำไงเนาะต้องการทีมงานเยอะใช่ไหมบูมเออ แบบรถตู้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไปกันเป็นรถตู้เลยอย่างเงี้ยแต่กูขับให้นั่งเองไม่เป็นไรลูกน้องไม่ต้องขับ
<laughs> ขับเองเลย
ขับเองค่ะ นะครับพี่น้องครับ แต่เป็นความมวลสื่อของหลานเนาะ อีกคำหนึ่ง อร่อยวันนี้ อร่อยเลย สำหรับเมนูข้าวปลาแกะ นะคะ จังไรจังไหนพี่น้องขาวขอมาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานนะนะคะพี่น้องขาว สำหรับมื้อนี้สีอำลาพาจากไปก่อนสวัสดีค่ะ